ครับ
สุดท้ายจริงๆในฐานะที่เป็นอดีตนายตำรวจผมเชื่อว่ามีสัญชาตญาณอะไรบางประการ
ครับ ครับ
ถามจริงๆเถอะสังคมเข้าคาใจผ้าขนหนูยาวเมตรหนึ่งกว้างครึ่งเมตรอย่างแรกเลยผ้าขนหนูผูกปมก็ยากอยู่แล้ว
หนาด้วยนะ
มันยาว1 เมตร
อืม
มาทำเป็นห่วงเพื่อรัดคอตัวเองเพื่อคล้องคอตัวเองคิดว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำยากไหม
ในทางปฏิบัติทำยากครับผู้ต้องขังเนี่ยพอเวลาอยู่ในเรือนจำเนี่ยคือเขามีเวลาเยอะมากในการทำอะไรเขาจะค่อยๆคิดไป
อืม อืม
วิธีการเท่าที่ผมมีประสบการณ์นะจะฆ่าตัวตายจะทำยังไงบางคนจะไปยืนบนขอบอะไรเพื่อกระโดดลงมาเอาหัวกระแทกเพื่อให้ตายหรืออะไรเงี้ยบางทีคิดไปเรื่อยๆ
อืม
มันทำยากแต่มันอยู่ทุกวันอยู่ในห้องมั่งอยู่ในอะไรมั่งก็จะคิดไปเรื่อยๆคิดถึงวิธีการหนีคิดถึงอะไรไปเรื่อยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทำได้การทิ้งตัวในการนั่งแล้วเสียชีวิตสามารถทำได้
อืม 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 ครับ
เนื่องจากว่ามันตัวเรามีน้ำหนักในการทิ้งตัว
ใช่